สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาพิสูจน์ผีที่อุโมงค์ใต้สวนสนุกกันนะคะว่ามีจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เพียงข่าวลือเท่านั้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาพิสูจน์กันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปที่สวนสนุกกันก่อนเลยก็จะพาไปตอน กลางวันแบบนี้เลยนะคะเพราะว่า แค่เดินทางลอดอุโมงค์ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วนะคะก็เลยต้องออกบ้านเช้าๆแบบนี้แหละค่ะและนี่นะคะก็มาถึงที่ทางขึ้น
ค่ะ
สวนสนุกเนเธอร์แลนด์แล้วนะคะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกมั่วไม่รู้ค่ะแล้วเราก็สงสัยด้วยนะคะว่าทำไมสวนสนุกต้องมาอยู่ที่ลับตาคนแบบนี้ด้วยนะคะแล้วบ้านของตัวบอทที่เดินไปเดินมาใส่ชุดนักเรียนที่สวนสนุกเนี่ยเขาเกิดกันที่ไหนแล้วก็ไปสิ้นสุดกันตรงไหนใครรู้บอกด้วยนะคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่หน้าอุโมงค์สวนสนุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะขับรถลงไปลึกๆเลยนะคะจนกว่าจะว้าไป
ค่ะ ค่ะ แล้ว คะ
เอ่อถึงปราสาทเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนขับไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนพอดีว่าเราเซียนนะคะขับรถเร็วๆแบบนี้เก่งมากเพราะว่า เราขับเร็วแบบนี้แบบชำนาญเลยนะคะเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่าท่าโค้งของเรา มันเอ่ยสงสัยจะขับเร็วเกินไปก็ผิดพลาดกันนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่มีใครเรียบร้อยด้วยตายแล้วอุ๊ยตกใจมันเลยคนบ้าที่ไหนมายืนเต้นแบบนี้ตอนกลางวันแบบนี้เนี่ย โอ้โห เหมือนเขาใส่ชุดสีดำแล้วก็มาเต้นหลอกพวกเรานั่นเองค่ะเพราะว่าสวนสนุกก็จะต้องมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะไปกันต่อดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะตอนนี้ก็ผ่านมาตึกแล้วนะคะเราก็ยังไม่เจออะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่ารถมันหนักๆด้วยนะคะเหมือนมีใครมาซ้อนด้วยเลยนะแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะอย่าคิดมาอุ๊ย ทุกคนเดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคนนี่มันใช่คนเดียวกันที่เราเจอขามาเมื่อเช้าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่แน่ใจนะคะหรือว่าเมื่อกี้นี้เราอาจจะตาฝาดไปก็ได้เดี๋ยวเราจะกลับไปพิสูจน์ดูก่อนนะคะเดี๋ยวเราต้องเอาไฟฉายก่อนนะคะเพื่อความสว่างกันนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ไฟฉายพร้อมแฟนพร้อมเราก็จะเดินไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าใช่ผีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าแล้วนะคะเราว่ามันคงไม่มีคนบ้าที่ไหนมาเดินป้วนเปี้ยนสภาพแบบนี้หรอกนะคะเดี๋ยวเราไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะกลัวเขาจะแบบตามเรานะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เข้าไปก่อน เออมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะคุณพี่คือว่าเอ้ย เดี๋ยวนะ เราว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วทุกคนเฮ้ยคนมันตามเรามาด้วยอะเราว่ามันไม่เป็นผีนี่แหละเราว่าดำขนาดนี้เดี๋ยวเราจะต้อง รีบขึ้นรถแล้วก็สปีดหนีกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะรถอยู่ไหนรถอยู่ไหนเนี่ยไงรถเดี๋ยวเราจะรีบ
คะ
นั่งแล้วก็ขับหนีเลยนะคะอุ้ยตายแล้วคนมานั่งรถกับเราด้วยอะ